วันนี้มาดูนะคะต่างชาติอีกคนหนึ่งพูดถึงโฆษณา Apple ในเมืองไทยค่ะ เป็นครีเอเตอร์ชื่อดังนะคะ ชื่อว่ามาร์ตินบราโวได้ตั้งชื่อคลิปว่าโฆษณาเนี่ยดูเหมือนกับกรุงเทพในสมัยปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ โดยระหว่างที่ดูคลิปนะคะถึงกับเอามือกุมขมับเลยค่ะ แล้วก็ทำมือเหมือนแบบไม่น่าเชื่อพร้อมกับส่ายหน้านะคะ แบบว่าเอามือปัดทิ้งเลย หลังจากนั้นถึงกับอุทานออกมาค่ะว่าโอ้โหยเขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นเมืองที่น่าตื่นตาตื่นใจมากๆนะ ไม่ชอบเลยที่มองเมืองไทยเป็นแบบนั้น ในประเทศไทยเนี่ยมีห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัยมากๆ แล้วก็มีวัดที่สวยที่สุดที่เคยเห็นมาในชีวิต ในเมืองไทยรถไฟใต้ดินเนี่ยทันสมัยจริงๆ มาดูกันเถอะ รถไฟใต้ดินในเมืองไทยเนี่ยมีความโดดเด่นมากๆเลยนะ ถ้าคุณอยากมาเที่ยวประเทศไทย คุณควรจะมาดูเมืองหลวง ดินแดนแห่งรอยยิ้ม นั่นก็คือกรุงเทพมหานคร ให้คุณมาดูด้วยตาของคุณเองโดยคลิป viral นี้นะคะ มีผู้มาเข้าชมเกือบหนึ่งล้านวิวแล้วค่ะ แล้วก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็น คนแรกค่ะใช้ชื่อว่าชโนซิล เขาบอกว่าอยากให้ Apple เนี่ยมาดูสิ่งนี้ เรื่องจริงของประเทศไทย ควรจะทำวิดีโอที่ถูกต้อง บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าในฐานะคนไทย ขอบพระคุณอย่างสูง ที่ช่วยบอกต่อความสวยงามของประเทศไทย ให้ชาวโลกเนี่ยได้รับรู้ในสิ่งที่ถูกต้อง บางคอมเมนต์นะคะ ก็วิจารณ์ว่า Apple เนี่ยไม่ได้มองในภาพที่คนอื่นเห็นเลยทั้งๆที่มีลูกค้าใช้ผลิตภัณฑ์นับหลายล้านเครื่องในประเทศไทย เพียงแค่คอนเซปต์ที่ต้องการจะนำเสนอ แต่กลับกลายเป็นเพียงผลประโยชน์ทางการค้าเท่านั้น บางคอมเมนต์ก็บอกขอบคุณชาวต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ประทับใจ รวมถึงรักประเทศไทยรักเมืองไทย รักวัฒนธรรมไทย และช่วยออกมาปกป้องประเทศไทย ขอบพระคุณทุกๆท่าน บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าหลังจากดูโฆษณาของ Apple เหมือนกับว่าย้อนยุคไปเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว เหมือนกับว่า iPhone พยายามจะทำโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ออกมา ที่แบบว่าเป็นมือถือที่ถอยหลังย้อนยุคหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็จะไม่เป็นที่รู้จักและไม่เป็นที่ต้องการของคนไทยอีกต่อไป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบพระคุณคุณพี่มาร์ตินบราโวมากๆ ที่เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทย จะได้เห็นกับตาว่าประเทศไทยนั้นสวยงามมากๆ บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าคนอื่นอาจจะมองว่าด้อยค่า แต่ว่าบางคนเนี่ยมองว่าคนที่ทำโฆษณาเนี้ยเขาไปอยู่ที่ไหนมา สงสัยจะไม่เคยมาประเทศไทย จริงๆตอนนี้บ้านเมืองพัฒนาไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ขายขี้หน้าตัวเองแท้ๆ ทำโฆษณาออกมาแบบนี้ไม่ได้ตรงกับความเป็นจริงเลยบางคนก็มองนะคะบอกว่าเหมือนกับว่าสื่อที่ต้องการจะออกมาเนี่ยสมัยปู่ย่าเรายังอายุ ยี่สิบสามสิบ ต้นๆเลยนะ แต่ตอนเนี้ยสมัยไหนแล้วคะ ถ้าอยากรู้ลองมาเที่ยวภูเก็ตบ้างสิ สถานที่สวยๆธรรมชาติดีๆมากมาย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอบคุณคุณพี่มาร์ติน ใจคุณพี่เนี่ยหล่อเหลือเกินขอบคุณที่ออกมาแชร์ภาพลักษณ์ของเมืองไทยที่จริงๆแล้วเนี่ยเมืองไทยสวยงามขนาดไหน และยังได้โชว์ด้านสวยงามของกรุงเทพมหานคร รอยยิ้มของผู้คนในประเทศที่คนไทยส่วนใหญ่เป็นมิตรแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก แล้วก็หลายๆคนนะคะบอกว่าขอติดตามคุณพี่มาร์ตินบราโวขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยสนับสนุนเมืองไทยและบอกให้ทุกๆคนในโลกนี้รู้ว่าเมืองไทยจริงๆเนี่ยเป็นยังไงขอบคุณที่ช่วยอธิบายให้คนอื่นเข้าใจว่าประเทศไทยเป็นยังไงความเป็นจริงก็รู้อยู่ว่าทุกๆประเทศอาจจะมีจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดแต่อย่างไรก็ตามฉันเป็นคนไทยฉันก็รักเมืองไทยของฉันเหมือนกันบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคิดว่าอาจจะต้องเข้าใจใหม่เพราะว่า Apple เนี่ยเหมือนกับไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่จะทำให้เกิดความรู้สึกว้าวๆเมื่อเทียบกับไทยในยุคปัจจุบันเพราะฉะนั้น Apple เองก็เลยต้องทำโฆษณาที่ย้อนยุคไทยกลับไปเมื่อประมาณ สามสิบ ปีก่อนเทคโนโลยี Apple ในปัจจุบันถึงจะดูว้าวมากขึ้นเห็นโฆษณาแบบนี้แล้วอยากจะบอกว่าขอแบน Apple แล้วก็ save ประเทศไทยดีกว่าบางคนค่ะบอกว่าถ้าเป็นไปได้นะอยากจะถามเหมือนกันว่า Apple คุณอยู่คนละโลกกับเราใช่ไหมเพราะว่าเราอะอยู่ในโลกปัจจุบันแต่คุณเนี่ยเหมือนกับยังติดอยู่ในโลกแห่งอดีตเลยนะแล้วก็มีบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าไปดูของอีกค่ายหนึ่งสีซัมซุงเนี่ยพอกันเลยเหมือนกับว่าต้องการจะสื่อว่าเมืองไทยเนี่ยมีปัญหาด้านการสื่อสารโดยมีบางคนบอกนะคะว่าการที่จะพูดถึงว่าคนไทยเนี่ยพูดภาษาอังกฤษไม่ได้จริงๆอันนั้นก็เรื่องจริงนะไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติมากบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนมาใช้ Android แล้วครับบางคอมเมนต์ก็บอกว่านึกว่า Apple ในทันสมัยที่ไหนได้ไม่มีการค้นหาข้อมูลล่าสุดเลยหรือเขาอาจจะตั้งใจให้เป็นแบบนี้มากกว่าโดยคุณพี่มาร์ตินบราโวก็ได้ออกมาพูดเลยนะคะว่าขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ให้โฆษณาตัวนี้ให้ภาพที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงของกรุงเทพมหานครหลายๆท่านเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ขอให้รีวิวด้วยครับบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่ารู้สึกแปลกใจจริงๆที่ชาวต่างชาติที่เคยมาเที่ยวเมืองไทยหรือว่าเคยมาทำงานอยู่ในเมืองไทยหรือแม้แต่มาอยู่อาศัยที่เมืองไทยต่างลุกขึ้นมาปกป้องประเทศไทยรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆชาวต่างชาติหลายๆคนส่วนคนไทยแท้ตอนนี้ก็กำลังคิดอยู่แต่หลายคนอาจจะยังไม่กล้าออกเสียงบางคนก็บอกว่าจริงๆเนี่ยอยากจะขอบคุณผู้บริหาร Apple นะครับที่เผยแพร่ท่าแท้ให้คนไทยได้เห็นพวกเราจะได้เปลี่ยนมือถือสักทีโดยที่ไม่รู้สึกผิดตอนนี้คิดอะไรไม่ได้อย่างแรกก็คงจะไปใช้หัวเว่ยไม่ก็ซัมซุงนี่แหละบางคอมเมนต์บอกว่าอู้ Apple น่ะเป็นโทรศัพท์โบราณใครไปซื้อใช้ก็ลองคิดดูนะคะเขาอุตส่าห์โชว์ความจริงออกมาแบบนี้แล้วว่าค่ายของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโบราณบางคอมเมนต์ก็บอกว่าถ้าเกิดเน้นถ่ายรูปสวยอะไปใช้หัวเว่ยสิส่วน Android ก็ดีเหมือนกันนะซัมซุงก็พอใช้ได้อย่ามาติดกับ Apple เลยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวรู้สึกว่าตอนนี้สถานการณ์ของ Apple เนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเหมือนกับรู้ว่าเมืองไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวแล้วก็ไม่อยากจะคิดเลยว่าเขาจงใจจะทำลายภาพลักษณ์ของเมืองไทยหรือเปล่าจะต้องไปดูทีมโปรดิวเซอร์อีกทีว่าเป็นพวกไหนกันแน่ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าค่าย Apple เขาอาจจะกำลังต้องการจะสื่อว่า iPhone ของเขาเนี่ยเป็นโทรศัพท์ยุคเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ไม่เหมาะกับการใช้ในยุคนี้ เพราะว่ายุคนี้เป็นยุคที่ทันสมัย อาจจะเป็นยุคของ Android ลองดูสิ โทรศัพท์หลายๆรุ่น ยี่ห้ออื่น กล้องสวยๆกันทั้งนั้น ทั้งในจอแล้วก็นอกจอ แต่ยังไงก็รู้สึกขอบคุณค่ะ ที่โฆษณา Apple เป็นแรงผลักดันให้คนมาค้นหาอีกด้านหนึ่งของประเทศไทย หากอยากรู้จักประเทศไทยแล้วก็ต้องมาสัมผัสและพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะคะ มาบอกว่าตอนนี้คอยกลับมาใช้ Android แล้วจ้า เลิกใช้ Apple ไปแล้ว โชคดีจังเลย เราอะไม่ซื้อไม่ใช้ Apple มาตั้งนานแล้วนะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าชาวต่างชาติส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้นะจ๊ะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่สวยแล้วก็มีธรรมชาติที่สดชื่นมากๆและยังทันสมัยอีกด้วยนะแต่หาก Apple เนี่ยหูหนวกตาบอดทำโฆษณาออกมาแบบนี้รับรองแบนตั้งแต่บัดนี้ไปเลยค่ะบางคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าเราอาจจะไม่สามารถเปิดใจให้คนที่ปิดตามองประเทศไทยได้แต่ในความเป็นจริงแล้วเราคือคนไทยและเราก็รักประเทศไทยมากๆถึงแม้ว่าใครจะมาด้อยค่าเมืองไทยแต่ความจริงก็คือความจริงต้องมารู้จักกรุงเทพซะก่อนว่าตอนนี้พัฒนาไปมากขนาดไหนแล้วบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าพอดูโฆษณาชุดเนี้ยรู้สึกว่าขัดใจมากๆเลยต้องออกมาแก้ไขด้วยนะสงสัยคนที่คิดโฆษณาเนี้ยจะเคยมากรุงเทพเมื่อห้าสิบปีก่อนแน่นอนตอนนี้เมืองไทยเน็ต ห้าจี แล้วนะเรียนรู้เอาไว้บ้างว่าความเร็วและความสามารถในกรุงเทพเนี่ยก้าวหน้าไปถึงไหนแล้ว